รู้ไหม ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด ทำง่ายๆที่บ้านน้ำใช้ไม่มีวันหมด คนส่วนใหญ่ไม่รู้สิ่งนี้ แต่มันช่วยให้บ้านคุณมีน้ำใช้ตลอดไป คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสมัยก่อนแม้ จะไม่มีระบบประปาแต่เรากลับมีน้ำใช้ไม่ขาดแคลน แล้วทำไมทุกวันนี้น้ำใต้ดินลดลงทุกปี เมื่อก่อนทุกครัวเรือนเคยมีบ่อน้ำตื้น เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือบ่อน้ำตื้นไม่ได้เป็นแค่ที่เก็บน้ำแต่ยังเป็นบ่อลม ที่ช่วยให้น้ำใต้ดินไหลเวียนได้ตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราหันมาใช้ระบบประปาบ่อน้ำตื้นเหล่านี้ ถูกปิดดินโคลน เริ่มปิดตาน้ำทำให้ระบบน้ำใต้ดิน ที่เคยสมดุลหยุดนิ่งไป ผลที่ตามมาคือน้ำใต้ดินลดลงระบบน้ำลึกที่เคยไหลเวียนก็หยุดชะงักพื้นดิน เริ่มแห้งแล้งน้ำสำหรับทำการเกษตรและอุปโภคขาดแคลน ข่าวดีคือคุณสามารถช่วยฟื้นฟูระบบน้ำใต้ดินได้ง่ายๆ ด้วยการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดในบ้านคุณเอง ถ้าบ้านคุณมีบ่อน้ำตื้นเก่า สิ่งที่ต้องทำก็แค่ รื้อฟื้นบ่อน้ำเก่า ขุดลอกโคลนเปิดตาน้ำเดิมให้ไหลเวียนได้อีกครั้ง เติมน้ำลงดินผ่านระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดทำให้พื้นที่รอบบ้าน ช่วยเก็บน้ำฝนลงใต้ดิน หรือปล่อยน้ำใช้แล้วที่สะอาดลงใต้ดิน เราสามารถทำได้ง่ายๆโดย ถ้ามีบ่อน้ำตื้นเดิมทำความสะอาดและเปิดตาน้ำ ไม่มีบ่อเก่า ขุดบ่อใหม่ ทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดขนาดเล็กกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ลึก หนึ่งร้อย เซนติเมตรก็พอ ใช้วัสดุธรรมชาติก้อนหินทราย หรือเศษอิฐช่วยกรองน้ำก่อนลงใต้ดิน น้ำที่เติมเข้าไปจะซึมลงใต้ดิน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดินเชื่อมกับระบบเปิดในบริเวณบ้านเราหรือบ้านข้างเคียงที่ทำระบบเปิดไว้ ทำไมต้องทำ เพราะ ช่วยเติมน้ำใต้ดินลดปัญหาน้ำแห้งขอด เพิ่มความชุ่มชื้นให้ดินลดภาวะภัยแล้ง มีน้ำสำรองใช้ในครัวเรือนแม้ระบบประปามีปัญหา ใช้น้ำปลูกผักทำเกษตรอินทรีย์ในครัวเรือน ช่วยฟื้นฟูระบบน้ำใต้ดินให้คนรุ่นต่อไป เพียงแค่ทุกครัวเรือนช่วยกัน เปิดตาน้ำ และทำธนาคารน้ำใต้ดินเท่านี้ เราก็สามารถส่งต่อแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ให้กับลูกหลานได้ เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน มาร่วมกันเติมน้ำสู่ใต้ดินฝากไว้ให้คนรุ่นต่อไป อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆและชุมชนของคุณมาทำธนาคารน้ำใต้ดินไปด้วยกันนะครับ